อ่าสวัสดีนักเรียนม สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้จะเป็นคลิปที่สามเนาะคลิปที่สามก็พูดถึงเรื่องที่สามของเรื่องตรรกศาสตร์นะคะวันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องค่าความจริงของประพจน์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทบทวนให้เราเรียนเรื่องอะไรนะประพจน์ เรื่องที่สองก็คือตัวเชื่อมประพจน์อ่าพอเรารู้จักประพจน์กับตัวเชื่อมประพจน์แล้วทีนี้เราก็มาดูค่าความจริงของประพจน์นะคะซึ่งจริงๆค่าความจริงเนี่ยเราเรียนไปในคลิปที่สองแล้วส่วนหนึ่งนะคะแต่มันอาจจะยังเป็น ง่ายๆเนาะทีนี้ก็จะมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากนะทุกคนทำได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยว่า เรื่องค่าความจริงของประพจน์เนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามีประพจน์เนี่ยตั้งแต่สามประพจน์ขึ้นไปอ่ะ คลิปที่แล้วจำได้ไหมเราเชื่อมสองประพจน์เองเนาะ พี คิว นะคะแต่ทีนี้ถ้ามันมีสามประพจน์ล่ะ เราก็จะใช้ตัวเชื่อมนะคะถ้ามีสามประพจน์ตัวเชื่อมต้องมีกี่ตัวสองตัวเนาะถ้ามีสี่ประพจน์ตัวเชื่อมก็ต้องมีสามตัวนะคะแล้วก็มีวิเศษด้วยเนาะขึ้นอยู่กับว่าโจทย์นั้นๆนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าการหาค่าความจริงเนี่ยมันจะมีได้หลายแบบมันอยู่ที่วิธีการเขียนของแต่ละคนนะคะในที่นี้อาจจะใช้แผนภาพก็ได้หรืออาจจะเขียนทีละบรรทัดคล้ายๆกับสมการนะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวครูจะลองทำให้ทั้งสองวิธีดูนะคะเผื่อบางคนอาจจะเอาไปตัดสินใจว่าตัวเองถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นนะคะอ่ะดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า กำหนดให้ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ S เป็นจริงทุกคนเห็นไหมอีกรอบนะกำหนดให้ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จแล้วก็ S เป็นจริง ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ไฮไลท์แล้วก็โน้ตไว้ก่อนก็ได้โน้ตไว้ก่อนนะคะว่าครูเห็น P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จแล้วก็ S เป็นจริงแบบนี้เราก็ทดไว้ก่อนก็ได้จริงก็คือ T เท็จก็คือ F R เป็นเท็จก็คือ F แล้วก็ S S เป็นจริงก็คือ T จากนั้น ให้เราเนี่ยนำค่าความจริงของแต่ละประพจน์ย่อยมาแทนลงไปเลยนะคะอ่าเขาให้หาค่าความจริงของประพจน์ก้อนใหญ่ก้อนนี้เนาะก้อนใหญ่ก้อนนี้นะคะครูลอกมาให้อีกรอบหนึ่งเนาะเขียนแบบห่างๆนิดนึงเดี๋ยวจะได้ทำแล้วก็เห็นชัดเจนอ่ะถ้า P เป็นจริงเราก็ใส่จริง Q เป็นเท็จเราก็ใส่เท็จนะคะ R เป็นเท็จเราก็ใส่เท็จ S อ่ะ P อีกรอบหนึ่ง P เป็นจริง S เป็นจริง แบบนี้ เราก็ใส่ไป ทีนี้หนูอย่าลืมนะคะว่า เฮ้ย เราเห็น เราเห็นอะไรนะ เห็นจริง หรือเท็จ เอ้ย ไม่ใช่ มีจริง ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีและกับมีหรือนะคะ มีตัวเชื่อมและกับตัวเชื่อมหรืออยู่ติดกันแบบนี้ เอาเขาไม่ใส่วงเล็บมาให้ เราต้องทำยังไงคะ เราก็ใส่วงเล็บครอบไว้ซะ ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำวงเล็บนี้ก่อนจะนำไปเชื่อมกับถ้าแล้ว ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อ่าวงเล็บวงเล็บวงเล็บแรกก่อนเลย วงเล็บแรกนะคะ P เป็นจริงและ Q เป็นเท็จ ตัวนี้เชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและได้อะไรลูก จำได้ไหม ตัวเชื่อมและเห็นเท็จให้เราตอบเท็จ เพราะฉะนั้นอันนี้มีเท็จโผล่มาเราก็ตอบเป็นเท็จก่อน อ่ะ ต่อไปครูไปทำตัวเชื่อมข้างหลังก่อนละกัน จริง หรือจริง ตัวเชื่อมหรือเห็นจริงให้ตอบจริง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบเป็นจริงนะคะ อ่ะ ทีนี้กลับมาดูในวงเล็บใหญ่สีน้ำเงิน มันก็จะต้องเชื่อม เท็จหรือเท็จ เท็จหรือเท็จ อ้าว ถ้าหรือเห็นจริงให้ตอบจริง เราเห็นจริงไหมเนี่ย เราไม่เห็นจริง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเป็นเท็จซะนะคะ และเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมตัวสุดท้ายก็คือถ้าแล้ว อ่า ถ้าแล้ว ถ้าแล้วครูบอกว่าอะไรนะ หน้าต้องจริง หลังต้องเท็จถึงจะตอบเท็จ แต่ในที่นี้หน้าเท็จหลังจริง อ้าว แสดงว่าตอบอะไรลูก ตอบเป็นจริง อ่า เพราะฉะนั้น ดังนั้นประพจน์นี้ มีค่าความจริงเป็น จริง โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง กำหนดให้ พี คิว อาร์ เอส เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จเท็จเท็จ พี คิว อาร์ เอส จริงเท็จเท็จเท็จ อ่ะ รัวๆเลยจ้ะ P เป็นจริง ครูใส่จริง ใส่สีแดงแล้วกันเนาะ อ่ะ Q เป็นเท็จ ครูใส่เท็จ R เป็นเท็จ ครูใส่เท็จ S เป็นเท็จ ครูใส่เท็จนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ สี่ตัว แล้วก็มีค่าความจริงทั้งสี่ตัว เรามาแทนลงไปใน เอ้ย ข้อเมื่อกี้ครูกวางลืมสอนอีกวิธีหนึ่งอ่ะ ขอย้อนกลับไปสอนก่อนได้ไหม เนาะ อ่ะ น้องกลับมาตัวอย่างที่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปทีเดียวเลย ขอโทษที ขอโทษที ตะกี้ลืม อ่า ครูลอกโจทย์มาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ ดูนะ P และ Q หรือ R แล้ว P หรือ S อ่าแบบนี้เราใส่เหมือนเดิมก่อนเนาะ เป็นอะไรลูก จริง นี่วิธีนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆสมการนะ ทำทีละบรรทัด ก็ใส่จริงและเท็จ หรือเท็จ อันนี้ก็ครอบวงเล็บ แล้วอะไรต่อ แทนลงไปเลย จริงหรือจริงนะคะ อ่า เราก็ทำบรรทัดต่อไป วงเล็บนี้ได้อะไรนะ ได้เท็จ เท็จหรือเท็จ อ่า เดี๋ยวทำต่อเนาะ แล้วจริงหรือจริงได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จ ถ้าแล้วกับจริงได้อะไร ก็ได้จริง เพราะฉะนั้นคำตอบมันจะเป็นยังไงกัน เหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะใช้วิธีไหน ถ้าใครชอบแบบโยงเส้นโยงโยงโยงมาเป็นแผนภาพก็ได้เนาะ หรือถ้าใครอยากทำเป็นแบบทีละบรรทัดแบบทางขวามือก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องเหมือนกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่สองครูจะใช้วิธีเดียวแล้วกันนะ ครูวางจะใช้วิธีการโยงแผนภาพทำแผนภาพนะ อ่ะ P เป็นจริง ครูใส่จริงนะคะ หรือ Q เป็นเท็จ อันนี้ใส่วงเล็บวงเล็บหนึ่งก่อน อ่า ครอบวงเล็บไว้ ต่อไป R เป็นเท็จ S เป็นเท็จ ตัวเชื่อมค่ะ เชื่อมเลย คู่แรกเชื่อมกัน จริงหรือเท็จได้ ตัวเชื่อมหรือเห็นจริงให้เราตอบจริง ได้จริงนะคะ ต่อไปตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จทั้งคู่แบบนี้ให้เราตอบเป็นเท็จ ถ้าแล้ว เอ้ย ถ้าแล้วหน้าจริงหลังเท็จให้ตอบอะไร ตอบเป็น เป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จนะ อ่ะ ข้อที่สาม กำหนดให้ พี คิว อาร์ เอส เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นอะไร พี คิว อาร์ เอส มีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ จริง จริง อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนทดไว้ก่อน P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง แล้วก็ S เป็นจริง อ่า มาแทนลงไปเลยนะคะ P จริง S จริง Q เท็จ R จริง เชื่อม เชื่อม ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเหมือนกันให้เราตอบอะไรคะ ก็ต่อเมื่อเหมือนกันให้เราตอบเป็นจริง เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงนะคะ ก็ต่อเมื่อต่างกันนะคะ คู่หลังต่างกันเราต้องตอบเป็นเท็จ เชื่อมด้วยหรือค่ะ หรือเห็นจริงให้ตอบอะไร ให้ตอบจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้มีค่าความจริงเป็น เป็นจริง อืม ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่ากำหนดให้ พี คิว อาร์ เป็นประพจน์นะ โดยที่ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ เอาให้ R มาตัวเดียว ให้ R เป็นเท็จมาตัวเดียว แล้วตัวอื่นล่ะ P กับ Q ไม่ให้ ถ้าไม่ให้ก็ไม่เอาเนาะ เรามาทำอย่างนี้ค่ะ P กับ Q เราไม่รู้ ครูสมมุติให้ก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นค่าความจริง ค่าความจริงหนึ่ง ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะคะ อันนี้อาจจะเป็นจริงก็ได้ เท็จก็ได้ เพราะเราไม่รู้ P กับ Q แต่เรารู้อะไรคะ เรารู้ R ถูกไหมคะ R เป็นเท็จ ครูถามว่าเฮ้ย ก้อนสี่เหลี่ยมก้อนเนี้ย ค่าความจริงอันหนึ่ง และกับเท็จ มันต้องตอบอะไรอะอ่ะ ในทดไว้ให้ดู ถ้าในก้อนสี่เหลี่ยมของครูเป็นจริงนะคะ จริงและเท็จได้อะไร ก็ได้เท็จ ถ้าในก้อนสี่เหลี่ยมของครูเป็นเท็จ เท็จและเท็จได้อะไร ก็ยังได้เท็จอยู่ นั่นหมายความว่าไม่ว่าก้อนสี่เหลี่ยมจะเป็นจริงหรือจะเป็นเท็จ คำตอบที่ได้สุดท้ายมันก็จะเป็นเท็จทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จ อ่า ข้อนี้ระวังให้ดีนะคะ เดี๋ยวเจอในห้องสอบอาจจะแบบงงๆว่าครูให้โจทย์มาไม่ครบหรือเปล่าคะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันถูกต้องแล้วนะคะ เราก็มาสมมุติค่าเอง หนูอาจจะสมมุติว่า เฮ้ย ถ้าก้อนนี้ ถ้าก้อนนี้ค่ะ เป็นจริง มันก็ตอบอะไรอะ ถ้าก้อนนี้เป็นเท็จ มันจะตอบอะไรอะ ถ้าคำตอบมันเหมือนกัน เราก็สรุปได้เลยว่ามันคือคำตอบอันนั้นเลยอะค่ะ ก็คือค่าความจริงนั้นเลยเนาะ อ่ะ ต่อไป แบบฝึกหัดนะคะ ตอนนี้เรามาที่แบบฝึกหัดเนาะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่สาม แบบฝึกหัดที่สาม อ่ะ ทุกคนลองดูโจทย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้สักข้อหนึ่งเนาะ ได้ไหม ข้อสักข้อหรือสองข้อนะคะ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ P Q R S T มีประพจน์กี่ตัว P Q R S T มีห้าประพจน์นะคะ เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ จริง เท็จ เท็จ เราก็มาแทนก่อน P เป็นจริง จริง เท็จ จริง เท็จ เท็จ อ่า เราก็เอาตรงนี้ไปแทนลงไปในแต่ละข้อ ใครอยากจะทำวิธีไหน ครูให้ไปสองวิธีถูกไหมคะ แล้วแต่หนูเลยนะ ครูจะทำยังไงดีนะ ครูจะโยงเส้นเหมือนเดิมแล้วกัน ดีไหมเนี่ย อ่ะ ลองดูนะคะ P เป็นจริง หรืออ่ะลูกดูนะ not S นะคะ S ของเราเป็นอะไร S ของเราเป็นเท็จ not S ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร เป็นจริงครูเปลี่ยนเลยเนาะอ่ะต่อไป Q เป็นเท็จ หรือ R R เป็นจริง อ่ะครูเชื่อมวงเล็บแรก เชื่อมด้วยหรือเป็นอะไรลูก จริงหรือจริงได้จริง ต่อไปวงเล็บข้างหลัง เท็จหรือจริงอ่าหรือเจอจริงตอบจริง ก็ยังเป็นจริงอยู่ สุดท้ายเชื่อมด้วยและ จริงและจริง เป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นจริงนะคะอ่ะหรือว่าเฉลยทุกข้อเลยดีกว่า มีเวลาอยู่นะ อ่ะข้อสองอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะอ่ะข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่า not แล้วก็ not ในวงเล็บอีกทีนึง และ p ทำไงอะคะ แทนก่อนละกัน R R เป็นจริง หรือ not s s เป็นเท็จเปลี่ยนเลย not s เป็นจริงนะคะ และ p p เป็นจริง อ่ะ ทีนี้ทำอะไรก่อนนะ ทำในวงเล็บก่อนนะ ในวงเล็บได้อะไรลูก จริงหรือจริงได้จริง ได้จริงนะ เชื่อมด้วยอะไรต่อคะครูถามว่าทำนิเสธก่อนหรือทำและก่อน สังเกตก้อนวงเล็บนี้วงเล็บเล็กนะ ติดนิเสธอยู่ข้างหน้า นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำนิเสธก่อน เพราะฉะนั้น ถ้าทางก้อนวงเล็บเป็นจริง นิเสธของมันเป็นอะไรคะ นิเสธของมันเป็นเท็จนะครูโยงออกมานิดนึง อ่ะ มันเป็นเท็จ ทีนี้เราก็ต้องเชื่อมเท็จและจริง เท็จและจริงได้อะไร ได้เท็จ เฮ้ย ข้างหน้ามีนิเสธอีก นิเสธของก้อนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นนิเสธของมันคืออะไรลูก ตอบเป็นอะไรคะ ตอบเป็นจริงนะ ถ้าโยงก็ทำแบบนี้ แต่ถ้าไม่โยงก็ทำทีละบรรทัดก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสาม มีกี่ข้อ มีเจ็ดข้อ อ่ะ ข้อสาม ข้อสามแทนค่าก่อน ตะกี้ p เป็นอะไรแล้วว่าลืม p เป็นจริง q เป็นเท็จ นิเสธ q ก็ต้องเป็นจริงนะ และ t t เป็นเท็จ อ่ะ มาทีนี้มาแทนค่า แล้วก็หาค่าความจริงแต่ละตัวเชื่อมก่อนเนาะ เชื่อมด้วยและค่ะ จริงและจริงได้จริง อ่ะ ครูเขียนปากกาเป็นสีละ อ่ะ จริงและจริงได้จริงนะคะ ต่อไปจริงและเท็จ จริงและเท็จได้เท็จ ทั้งหมดนี้ถูกใส่นิเสธไว้ข้างหน้า นิเสธของเท็จตอบเป็นจริง ได้ไหมคะ มาข้อที่สี่ ข้อที่สี่แทนค่าเลย เฮ้ย not r r เป็นอะไร r เป็นจริงเนาะ r เป็นจริง not r ก็ต้องเป็นเท็จ ต่อไป q จำไม่ได้ทุกทีเลย q เป็นเท็จนะคะ s เป็นเท็จ not t ค่ะ t เป็นเท็จ not t ก็ต้องเป็นจริง ต่อไปเราก็เชื่อม เชื่อม เชื่อมนะ อ่ะ เท็จและเท็จได้แหละ เท็จและเท็จได้ เท็จนะ ต่อไปเท็จและจริง เท็จและจริงได้อะไรคะ ได้เท็จนะคะ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จ เฮ้ย ก็ต่อเมื่อเหมือนกันให้ตอบอะไรนะ ตอบเป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้มีค่าความจริงเป็นจริง อ๋อ เป็นจริงหมดเลยอ่ะ สี่ข้อละ อ่ะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า Q เป็นอะไรนะ ทำไมครูจำไม่ได้ Q เป็นเท็จ R เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง P เป็นจริง not S ค่ะ S เป็นเท็จ not S ก็ต้องเป็นจริง อ่ะ เชื่อมกันเลย ข้อนี้เชื่อมด้วยหรือ เอาข้างหน้าก่อนนะ เชื่อมด้วยหรือเห็นจริงตอบจริง ก็ต่อเมื่อเหมือนกันตอบอะไรคะ นะคะ ก็ต่อเมื่อเหมือนกันให้เราตอบเป็นจริง เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าแล้ว หน้าจริงหลังจริงแบบนี้ตอบอะไรคะ หน้าจริงหลังจริง ตอบจริงนะคะ อ่ะโอเค ถ้างั้นอีกสองข้อเดี๋ยวครูให้หนูลองไปทำดูนะคะ อีกสองข้อนี้นะลองทำเองนะคะ โอเค อ่ะทีนี้ครูจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ